สวัสดีครับแฟนๆช่องอันตราคอมเมนต์ทุกท่านนะครับผมอาชินวันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลทีมหญิงมาฝากครับ หลังจากจบรายการวอลเลย์บอลชาย พี พี ที วี เอสโคล่า สองพันยี่สิบสอง เอ วี ซี ครับซึ่งถ่ายทอดสดผ่าน พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก เราได้เชียร์กันอย่างมันจนนัดสุดท้าย ซึ่งจีนชนะญี่ปุ่นคว้าแชมป์ไปครอง ถือว่าเป็นการคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองของจีนรายการนี้ญี่ปุ่นไม่เคยได้แชมป์เลยและจะไม่มีโอกาสได้แชมป์อีกแล้วเพราะทั้งญี่ปุ่นและจีนจะไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันรายการนี้อีกแล้วส่วนไทยเราได้อันดับเจ็ดปีหน้ายังจะได้แข่งกับเกาหลี ในรายการนี้แม้จะตั้งชื่อใหม่กติกาใหม่ แต่ก็ได้เล่นต่อนะครับเพื่อปูเส้นทางสู่ วี เอ็น แอล ต่อไปนะครับ ทีนี้เราหันมามองฝั่งทางวอลเลย์บอลสาวสาวกันบ้างนะครับ หลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยผ่านศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สร้างผลงาน ประวัติศาสตร์ในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายล่าสุดเตรียมกลับเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันถัดไปในศึก เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยระบุว่าสมาคมมีข้อผูกพันจากสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือ เอ วี ซี จะขอความร่วมมือส่งทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติชุดใหญ่ไปแข่งขันที่ฟิลิปปินส์ ส่วนแชมป์อย่างจีนจะส่งชุดเล็กเข้ามาเล่นและญี่ปุ่นจะส่งทีม บี เข้ามาร่วมการแข่งขัน ส่วนประเทศที่เหลือน่าจะใช้ชุดใหญ่ทั้งหมด รายการศึก เอ วี ซี คัพจัดมาแล้ว หก ครั้ง จีนได้แชมป์ ห้า ครั้ง ไทยได้แชมป์ หนึ่ง ครั้ง ไทยได้รองแชมป์ หนึ่ง ครั้ง และอันดับ สาม สาม ครั้ง เกาหลีใต้เคยได้ รองแชมป์ สอง ครั้ง และอันดับ สาม หนึ่ง ครั้ง คาซัคสถานเคยได้รองแชมป์ หนึ่ง ครั้ง และ อันดับ สาม สอง ครั้ง ส่วนประเทศญี่ปุ่นเคยได้ อันดับ สาม หนึ่ง ครั้ง นอกจากนี้ทีมอื่นๆไม่เคยได้เหรียญเลย จะเห็นได้ว่าจีนเป็นเจ้าเหรียญทอง และมีไทยเป็นอันดับสอง ครั้งนี้เป็นการแข่งขัน เอ วี ซี ครั้งสุดท้าย ไทยเราส่งชุดใหญ่ไป ก็คาดหวังว่าจะคว้าเหรียญทองเท่านั้น การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม โดยกลุ่ม เอ มีจีน อิหร่าน ฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ และเวียดนาม กลุ่ม บี มีไทย ญี่ปุ่น คาซัคสถาน ไต้หวัน และออสเตรเลีย มีโปรแกรมแข่งขันสำหรับทีมไทยดังนี้ หนึ่ง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหก นาฬิกา ไทยพบญี่ปุ่น ซึ่งเป็นคู่ที่สามของรายการ สอง วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหก นาฬิกา ออสเตรเลียพบไทย สาม วันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหก นาฬิกา ไทยพบไต้หวัน และ สี่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหก นาฬิกา ไทยพบคาซัคสถาน จะเห็นได้ว่าทั้ง สี่ วันไทยแข่งในเวลา สิบหก นาฬิกาเหมือนกันนะครับ ทุกคู่ที่ไทยเข้าแข่งขันจะถ่ายทอดสดให้คนไทยได้รับชมผ่านช่องวัน สามสิบเอ็ด เพียงช่องเดียวนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ได้ถ่ายทอดสดผ่าน พี พี ที วี แล้วนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านช่องวัน สามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของแต่ละทีมที่น่าสนใจ โดยมีทีมออสเตรเลียได้เข้ามาทัวร์ที่ไทย และจะไปทัวร์ต่อที่เวียดนามนะครับ ส่วนทีมเวียดนามที่คาดหวังกับรายการนี้มาก พวกเขาเตรียมทีมมาร่วม สอง เดือน พวกเขาบอกว่าทีมนี้สามารถชนะทีมไทยได้ และพวกเขาคาดหวังลำดับ หนึ่งถึงสาม เลยทีเดียวนะครับ เวียดนามเก็บตัวมาที่ไทยประมาณ ยี่สิบ วัน ได้ฝึกซ้อมที่ไทย คงจะมาสร้างความคุ้นเคยกับสูตรการเล่นของไทยละครับ และพวกเขาต้องการอุ่นเครื่องกับทีมไทยชุดใหญ่ด้วย มาดูทางด้านสาวไทยก็ได้มีการเรียกชุด บี เข้ามาเสริมทัพนะครับ เข้าแคมป์ด้วยกัน มาเตรียมร่างกายและมีการซ้อมร่วมกันนะครับ ล่าสุดแหล่งข่าวแจ้งมาว่า ได้อุ่นเครื่องกับทีมเวียดนามด้วย โดยมีชุด ยู ยี่สิบ อยู่ในนั้นด้วย จะเป็นใครกันบ้างต้องคอยติดตามนะครับ ส่วนตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลครับ แหล่งข่าวไม่ได้เปิดเผยมานะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมคลิปดีๆจากช่อง อันตราคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และร่วมคอมเมนต์เพื่อสร้างสรรค์ความสามัคคีในหมู่แวดวงกีฬาด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ